ผมได้ยินเรื่องของคุณมาเยอะเลย คุณนายเทสแมน
Hedda ก็ได้ค่ะ ได้ยินอะไรมาล่ะ
ได้ยินว่าก่อนถูกเลี้ยงให้เชื่องคุณร้อนแรงเหมือนไฟ
ช่วยเล่าเหตุการณ์ตอนเย็นให้ฟังหน่อยได้ไหม ก่อนจะเกิดเหตุยิงขึ้นนะครับ
Hedda
ค่ะ
นี่คือทั้งหมดที่คุณต้องการใช่ไหม ทั้งเงินทั้งบ้าน และก็ปาร์ตี้นี่
ดีเลยฉันชอบ ดอกไม้คุณ
คืนนี้ห้ามมีอะไรผิดพลาดเด็ดขาด Hedda เด็ดขาด
ไอรีน คุณมาที่นี่ทำไม
มายืนยันว่าฉันไม่ได้รักเธอ
แล้ว
คุณดู
อะไร
กังวล
Hedda ที่รักเธอทำอะไรอยู่
เดี๋ยวก็รู้ โอ้ยังไม่กลับกันใช่ไหม
ต่อต้านสิ่งยั่วยุไว้ดีกว่า
อ๋อไม่เอาหน้าไอรีน คุณแข็งแกร่งกว่านั้นนะ
คุณเป็นอะไรของคุณ
บางครั้งฉันควบคุมตัวเองไม่ได้
ให้ตายเถอะคนพวกนี้
ทำไมคุณเป็นแบบนี้ จะกลัวอะไรนักหนา
คุณคงพอใจนะ
ฉันดูไม่เป็นงั้นเหรอ?